ค่ะ สวัสดีช่องน้าต่ายกกอกนะคะ
อ้าว
วันนี้ป้าแตนแม่มามาเยี่ยม
ผมเห็นจะเปิดฮะวิดีโอ
ยาย อันนี้ป้าแตนมาเยี่ยมยายนะ นี่ เอาอะไรเมื่อกี้นี้เอา
ฮะ
เอาอะไรมาให้ยายด้วย ฝากน้าต่ายมาน่ะ
มามามีอะไรไปซื้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะ นี่ ไหน ไปไหนแล้ว ป้าแตนฝากอินอินทผลัมมาให้
คุณเดอยู่ข้างใน
เปลี่ยนสูตร
โอ้
ย้อนแสงอะไร
นี่ ป้าแตนฝากอินทผลัมมาให้ยายด้วยนะ กินแล้วเมื่อกี้นี้ ติดลิขสิทธิ์ไหม
ซักแล้วซักแล้วซื้อแล้วกัน
โอ้ย อันเชื่องก่อนสนะเชื่องก่อน มันสิติดลิขสิทธิ์เด้อ นี่นะครับป้าแตนมาเยี่ยมยาย มาให้กำลังใจแม่ แต่แต่ตาชาญไปนู่นแล้วนะ
ใช่ไปตากฝนอยู่กับน้ำมนต์แล้ว
ตาชาญไปตากฝนแล้ว
เออ
นี่
น้ำบ้านนะก้อนนะก้อนกัน
ขายแม่
มาก้อนมาก้อนเลย
จ้าสวัสดีจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตรวจสอบกันว่าในภาพมีใครกระพริบตาล่าสุดประสันอ่าใครกระพริบตา กองกระไดเนาะ
เอาเร็วๆเอาเร็วๆสิฮอดแปดนาทีแล้วเด้เนี่ย
นี่ สวัสดีค่ะ สวัสดีช่องลุงพลป้าแตนแฟมิลี่นะคะ วันนี้ก็
จ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวแสงไม่พอมันมืดอีกแล้ว
เบิงเบิงเบิงมาเยี่ยมแม่อยู่บ้านเหรอ
ใช้แสงแสงห้อยหาแสงกับอะไรบ้านนี่โอ้ยเนาะแสงไม่พอ เมื่อกี้มันมืด มันมืดแต่มันก็ดำเลยนะ
เอามาทางนี้เอาไปเอาเอามาทางนี้บอก
โอ้ย อันแม่คอยแม่คอยเรา
นี่ ถ้าสีนั้นมันยังแจง
แม่คอยเรายิ้มแล้วก็ยิ้มอีกอยู่ยังบ่ทันแสงยังบ่ทันพออยู่
หาแสงไม่ได้แล้วแส้งมันมืด
โอ ยเดี๋ยวมัน เอาพากันขายของขายแม่
อันนี้
อ๋อ สิให้ไปขายไผซั่นน่ะ
อ้าวสิว่าคือว่าห้ามันเกิด สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะวันนี้แล้วก็
เบื้องหลังการเยี่ยมนะคะ
มา หายายสมควรนะคะวันนี้นะคะตาชาญไปตากฝนอยู่กับน้ำมนต์นะคะ
นั่นละแม่ว่าจะไปตากฝนมัน
อันละอันเท่าเบาไปพี่ฟัง
เออฝนดีนี่นี่
เบื้องหลังการเยี่ยมนะเราต้องอยู่มุมนี้นะ
เออ
จะได้ไม่เห็นภาพอะไรหลายๆอย่าง
โอ้สงบมันหลายเด้ มันว่าไม่ทำไม่ทำบาปมันแห้ง
เอ้า
โอเค
แตนหันหน้ามาหนู
ฮะ
อย่าทำหน้าผากเหมือนกันวะสั้น ขนาดอัดวิดีโอมันยังเว้าจังสี่เด้
อ้าวน่าโคตรแล้ว
เอามามึงดูทั้งสามมึงนะ
เละเละมันหลายขนาดเนาะ
ทั้งสามมึงดูมันจิจะไปจิกวางกว่ากัน
มาพี่ ถ้ามันเอาขากล้องมาตั้งไว้เลย
เอา
มัดผมกันพี่น้อง
เอาขนาดไหนขนาดวิดีโอ หน้าต่ายอย่าอยู่ใกล้ มันจะร้อนวะสั้น
จะถ้าเสียงดังเวลาเขาอัดคลิปนะ เงียบๆ
โอ้ย บ่บ่ปาก
ถ้าถ้าเสียงดังมันจะตัดกันมันจะตัดกัน
อ๋อบ่บ่ปากดอกสันนะ
วันนี้ก็มาเยี่ยม แม่นะจ๊ะวันนี้ว่าแม่บอกว่าหมดเรี่ยวหมดแรงมาสั่นเมื่อเช้าไลฟ์สด เอฟ ซี บอกว่าป้าซื้อแบรนด์ไปให้ยายสมควรหน่อยซื้อลังนกไปให้หน่อยมาสั่นไปซ้ายมาสั่นอากาศร้อนฝนตกเมื่อเช้าว่าจะไปใส่ นี่นะคะ ก็ยังยิ้มยังยิ้มอยู่ยังยิ้มอยู่แข็งแรงอยู่นะคะ
ยิ้มตลอด
แต่ว่าตาทานตาชานนี่เมื่อวานไปตากแดดแต่เป็นไข้เป็นไข้นะคะ เป็นไข้นิดนึง
วันก่อนนะไปตากแดด
อืม วันก่อนไปตาก
วันก่อนไปตากแดดเมื่อวานนี้เป็นไข้
เพื่อกันเว้าเพื่อกันเว้าได้แล้วบ่
เออ ถ่ายเฉยๆ เพราะว่าเสียงมันดังสวนกันพี่น้องนะคะ เดี๋ยวเย็นเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อย
โอ้ คันมาคันมาอีกนี่สามล้านเนี่ยเนาะ
จักสามล้านนะนั่งอยู่หายังสามล้านนั่งทายอยู่
เออ
อ่าบ่มีขากล้องค่ะบ่มีขากล้อง ลืมเอา
อ่า
เดี๋ยวเห็นเห็นบอกเห็นตาชาญบอกว่าอยากได้
ขากล้องมา
อ่า อะไรนะโทรศัพท์ไปทำช่องตัวเองนะคะ
อ๋อแต่ฉัน
เดี๋ยวถ้าคลิปนี้ถ้าคลิปนี้นะคะ
คุณได้คุณได้คุณได้
ได้ครบหนึ่งแสนนะจะได้ครบนี้ครบถ้าถ้าคลิปนี้
โอ้ย โอ้ย
หนึ่งแสนวิวนะหนึ่งแสนวิวนะเดี๋ยวจะซื้อโทรศัพท์ให้
โอ้ยอัน อันพันหนึ่งก็เอาสันเถาะพันหนึ่งก็เอาสะเถาะ
พ่อใหญ่ซานมาทำช่อง พ่อใหญ่ซานมาทำช่องนะคะนะ วันนี้ก็ นี่นะคะ
อันพันหนึ่งก็เอาสันเถาะ
สกินข่าวไปตายว่าเมื่อยซอกแอกแซกกันเลยมาเบิง
อื
ก็ว่าหมดเนียบนแห้งแล้ว
ม
เมื่อยนะแม่ว่าเอ้ากูตายบาผู้เดียววันนี้ละตายผู้เดียววันนี้
เบิ่งแน่
เออ
ละ
แม่พออยู่อ่ะ
ตายคักๆอืมไม่ให้อยู่เลย
แม่พออยู่
อืม
ตายวันนี้ละเออ
วันนี้ก็เลยอยู่เป็นเพื่อนยายทั้งวันเลย
อ๋อฝนตก
ได้ไปซะสักสี่ห้าคลิปเลย เออ
เฮ้ยเสียงเอาไว้เท่ากันเสียงว่ะ
โอ้ยเมื่อยลง เมื่อยลงเมื่อยลงเมื่อยลง
ขากล่องบอกว่า
เมื่อยลงโอ้ยตายวันนี้ละเอาตายก็เอาตายมันเป็นยังไงตายเอาตายก็ตายแล้วว่ะ
เบิ่งแน่
ตายมันวิตกรรมเอาตาย
เบิ่งแน่แตนไม่เท่าน่ะเมยจนไม่ได้เอาแห้งเอาเม็ดหึน คืดเบิ่ง
เอ้ากูก็ไม่ได้เอาเงินยังเห็นหมดเลยนะ
เห็นบ่เห็นบอกความเมยมันเปื่อยเสียเดียว
มันฮ้อนพี่น้องเลยมันฮ้อนมันฮ้อนเนาะ วันนี้ก็ กะว่าพอดีแฟดมารับของนะแฟดมารับของก็จะไป ที่บ้านย่านะบ้านย่าเพราะว่าเอาเครื่องหยอดข้าวไป เตรียมไว้นะคะเผื่อได้หยอดข้าวถ้าฝนไม่ตกก็จะได้หยอดข้าวแต่เห็นว่าสกลนครนี่ฝนตกหนักมากนะ
อืม
ก็ยังไม่รู้ว่าจะได้หยอดไหมแต่จะเตรียมเครื่องหยอดข้าวไปแล้วก็ เมื่อเช้าก็จัดของจัดอะไรก็ยังยังยังไปไม่ถึงไหนนะวันนี้ก็เลยเอาแวะมาดูแม่ก่อนเห็นน้าต่ายว่าหมดเรี่ยวหมดแรงแล้วไม่มีใครอยู่นะคะเพราะวันนี้ก็น้าฝนก็ยังไม่มาเนาะวันนี้วันน้าฝนมาวันศุกร์วันเสาร์
เป็น วันวันพฤหัสนะฝนมาวันศุกร์
วันศุกร์เสาร์เนาะ
ตอนเย็นวันศุกร์
ตาชาญก็ไปดูวัวดูวัวนะคะ
ผสมวัววันนี้
ฮะ
เออผสมแล้ว
ผสม
อ๋อผสมวัวแล้ว
ผสมแล้ว
ให้ปศุสัตว์นะมาผสมให้คนมาผสมนะไม่ใช่ตาชาญผสมนะ
ไม่ใช่
บ่นึกว่าพยาซ่าผสมง่อยเองค่ะดอก
แต่ว่าตาชาญบอกว่าถ้าจะเป็นตาชาญนะ
ฟังอยู่
น้ำเชื้อพันธุ์ดีวะซาน
โอ้ย นี่ยิ่งฟังสัดๆนึกว่าตาซ่านนั่นผสมฟันวัวซะแล้ว
จ้างเพิ่นจ้างเพิ่น
ฝนตกอย่างนี้นะคะพรุ่งนี้นะคะหรือไม่ก็เย็นนี้นะเห็ดออกแท้ๆพี่น้องเลยเพราะฮ้อนฮ้อนเดี๋ยวจะไปเก็บเห็ดละโงกมาแกงกันเนาะเดี๋ยวจะ
เฮ็ดไข่แล้วบานนี้น่าสิเป็นเฮ็ดไข่
ถ้า ถ้ามันได้ก็จะถ้าหากว่าได้นะ
โอ้ยไข่อันอันเมื่อวานนี่ก็อันปลาบัดซื้อน้ำมัน ปลาแยงหมด
อืม
ตั้งบักหลาย
สิไปเก็บสิไปเก็บบ้านร้านไผ่เด้อปีบัดนี้
อืมเขาไปก้านเลยเนาะ เขาไปก้านเห็ดแล้ววะ
บัดนี้สิไปเก็บบ้านร้านไผ่
หืม
อืม ร้านไผ่เพิ่นอยู่หุ่นเด้บ้าน
ไปเก็บสิเลย
ไม่สิพาไปดอกนะเอ้ย
บ่ จังหวัดเฮานี่บ่
<laughs> เอ้
จังหวัดเฮาอำเภอเฮานี่ล่ะ
ย
บ่
เพราะบ้านอันนั้นเนี่ยมันน้อง
อยู่ใกล้ๆนี่ล่ะเย็นนี่นั่น
บ่ไปสนามมื้ออื่นเฮาก็ไปเนาะมื้ออื่นไปเก็บเห็ดเฮ้ย
ฮะ
<laughs> รู้แต่เนาะ
มื้ออื่นเฮาไปเก็บเห็ด
มื้ออื่นบ่เฮ้ย
เออมื้ออื่น
มื้ออื่นก็ได้
อุ้ย มื้ออื่นติดธุระนี่ว่า
มื้ออื่นไปไหน
ร้อยเอ็ด
เน้ย
ไปทำบุญมื้อไปทำบุญ ไปทำบุญติดตามกันนะคะพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้นะถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะเราก็จะไปกันที่ร้อยเอ็ดนะคะ ก็วันนี้ก็ไม่รู้ว่าลุงจะเปลี่ยนใจเดินทางหรือไม่เดินทางนะวันนี้แต่ของขึ้นรถไปแล้ว นะว่าจะไป วังเยี่ยมนะคะไปบ้านย่านะคะวันนี้ก็
ไปค้างที่นู่นเหรอ
จะเตรียมของมาแล้วไม่แน่ใจไม่แน่ใจเพราะว่าอาจจะเตรียมแบบไปหาก้านกบก้านเขียดพี่น้อง เตรียมแบบไปก้านกบก้านเขียดก้านแมงกินูนก้านอึ่งอยู่พุ่นลา มันมาค่ะฮึ กินไฟหมอ
ไปตุ่มยังไง
ไม่มาตายพอตั้งแกไปอยู่บ่
มีเฮ้ย
กินไฟไม่หมอเลย
พอเท่าก็กินขนมปังกันเอามานี่แหละ
บ่ กินไฟใหม่หมอพี่น้อง
ขนมปังอาม่าเนี่ยเราไปซื้อมา
สงสัยมีคนข้างหมอไว้เลยค่ะแต่เบิ่งคลิปลุงพลป้าแตนแฟมิลี่อยู่ก็เลยไฟใหม่หมอ
<laughs>
ฮะ นี่จะโห
อันทอกันหัวมันล้านสองล้าน
มันจะหอดแล้วมันถ่ายก่อนแล้ว
มันสองล้าน
แล้วมันมาเขามันก็ตั้งกล้องเลย
เขา เขาทายล้าน
โอ
ล้าน้สามมันมามานำ
ย
ถ้านางมึงดูของมันสิเป็นล้าน่สาม
นี
ถ้ามัน
ร้านสามไม่มีนะคะร้านสามลืมขาค่ะลืมขากล้อง
นั่งทาสายมันเบิดเวลาแต่ฝนรีนมาแล้วจะบ่ได้เมื่อได้บาทนี่เฮาสิติดได้บาทนี่ติดฝนอยู่นำแม่ตุ๊กตาได้บาทนี่
โอ้ย ติดจังได้ติด
มันใช่ว่าแต่อ้าว
คนพญาสารมา
พ่อใหญ่ซ่านมาแล้วหยุดไว้ซะก่อนเฮาถ้าต่ออีกหน่อยนึง
คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะฝากกดไลค์กดติดตามช่องน้าต่ายกกอกด้วยนะคะ
เอาพอมา อ่า คุณน่ะตาชา